สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Son of the Sun Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ ยังจำสโลแกนช่องนี้ได้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาเจอกันนะครับกับคลิปวิดีโอในหัวข้อตัวคุณเป็นอย่างไรนะครับแล้วจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในเร็วๆนี้ เป็นการเล่นแบบพลังงานโดยรวมนะฮะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะครับขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนึ่งคอมเมนต์ผู้คุณที่น่ารักด้วยนะครับขอบคุณมากนะฮะ เอาละเดี๋ยวนี้เรามาเริ่มกันด้วยสำรับนี้ก็แล้วกันนะใช้สำรับดั้งเดิมที่ได้มาตั้งแต่ช่วงฝึกอ่านไพ่ใหม่ๆเลยนะเพราะว่ามัน ขึ้นมือสุดแล้วและอยู่กับมันมานาน เช็คพลังงานของตัวคุณกันหน่อยดีกว่าว่าตัวคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่บอกตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยเนาะรับแต่สิ่งดีๆกันก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เทคนิคแบบนี้แล้วกันไปแถววัดมหาบุตรมารู้จักวัดมหาบุตรไหมวัดยะนาคครับแถวพระโขนงนะ เจอเทคนิคนี้ของพ่อหมอคนหนึ่งมาผมเลยขออนุญาตนะครับเอามาใช้หน่อยแล้วกัน นะคือท่านทำแบบนี้ครับ ท่านสับแล้วท่านก็วางคว่ำแล้วก็ค่อยๆเปิดทีละใบ จริงๆเทคนิคนี้ก็ไม่ได้ อะไรหรอกนะฮะไม่ได้มีอะไรวิเศษอะไรมากมายหลายๆคนก็คงจะทำกันนะเนาะ แต่ผู้อ่านอยากลองทำดูบ้างไงเพราะปกติปุ๊บคือเปิดปุ๊บแล้วก็เล่าเรื่องเลยอะไรแบบเนี้ย จะไม่ค่อยได้ นี้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมลองสับแล้วผมลองวางดูก่อน ขอ3ใบเล่าพลังงานของคุณโดยคร่าวๆว่าตัวคุณเป็นอย่างไรถ้ามีอะไรต้องขยายผมขอขยายเองโอเค ใบที่1 Queen of Pentacles โว้พลังงานดีครับโอ้9ถ้วย แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะฮะ ความรู้สึกแรกเลยที่ผู้อ่านรู้สึกได้นะครับจากการอ่านหน้าไพ่3ใบนี้นะ ตัวคุณนะมีจิตใจที่เบิกบานมากนะครับหลังจากที่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณค่อนข้างจะทุกข์ทรมานทีเดียวนะมีปัญหาไม่สบายใจมีอะไรรุมเร้าหลายๆอย่างนะครับแต่มาตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะ Queen of Pentacles จะดูเหมือนรู้วิธีในการรักษาหัวใจตัวเองทำไมผมจะใช้คำนี้ คำนี้มันไม่ได้หมายถึงแปลไปในเชิงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในด้านของคนรักเท่านั้นนะแต่มันหมายถึงทุกๆเรื่องเลย ช่วงที่ผ่านมาตัวคุณไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับมีเรื่องรุมเร้าหัวใจที่ผมรู้สึกได้นะจากที่เรียกว่า intuition นะครับ และทีเนี้ยตัวคุณก็ดูเหมือนว่าจะได้ค้นพบวิธีอะไรบางอย่างที่จะ save ใจตัวเอง Queen of Pentacles save ใจตัวเองเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่ถือเหรียญเอาไว้นะครับรู้วิธีที่จะดูแลรักษารู้จักวิธีที่จะประคับประคองมันบางคนอาจจะเอาง่ายๆสุดเปิด YouTube ไปเจอคลิปธรรมะคลิป คลื่นเสียงอัลฟาหรือคลิปบทสวดเสียงระฆังอะไรแบบเนี้ยฮะ หรือบางคนอาจจะแบบเจอคลิปอะไรที่ทำให้เหมือนกับเป็นการบำบัดจิตใจนะ หรือไม่อาจจะเจอคลิปที่เป็นแนวไลฟ์โค้ชดีๆแนวแบบโค้ชดีๆที่คอยแบบให้กำลังใจคนอะไรแบบเนี้ยแล้วมันทำเหมือนกับเป็นการจุดประกายแนวคิดอะไรหลายอย่างนะครับผมรู้สึกได้ว่ามีบางคนในเนี้ย ที่ดูคลิปวิดีโอเนี้ยน่าจะเลิกเล่นโซเชียลไปหลายคนเพราะหลายคนได้รับผลกระทบจากมันใช่หรือไม่เห็นชีวิตคนอื่นเขาประสบความสำเร็จเนี่ยคุณก็ดีใจแหละแต่ลึกๆคุณก็มีความ พูดกันตรงๆเนาะอาจจะมีความอิจฉาน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองอะไรแบบเนี้ยว่าทำไมเราถึงไม่สำเร็จแบบเขาอะไรแบบเนี้ยพอคุณปรับ mindset ปรับแนวคิดปรับจูนพลังงานสมัยนะครับ มันจะไปสอดคล้องกับSOS Today รู้สึกว่าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันที่ผมได้ทำนายเอาไว้เนี่ยใช้สำรับนี่แหละทำนายแล้วบอกว่า จะต้องมีการปรับจูนพลังงานนะครับน่าจะสักเมื่อลืนวานนะ แล้วดูเหมือนว่า จะเป็นผลลัพธ์ ไม่สิต้องพูดว่า ผลลัพธ์ของมันจึงได้ปรากฏอย่างรวดเร็ว9ถ้วยครับตอนนี้คุณมีความสบายใจมากขึ้นและ ทำอะไรคิดหวังสิ่งใดมันเป็นใจไปหมดให้กับคุณทุกอย่างเลยในช่วงนี้ จริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงปิดคลิปยังทันนะโอเคไหมนี่พลังงานของคุณหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันเป็นใจให้คุณไปหมดเลย อยากได้อะไรได้อยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากกินอะไรได้กินอยากทำอะไรได้ทำเป็นหูเป็นตาเป็นใจไปซะหมดทุกอย่างเลย มันเกิดจาก mindset นี่แหละครับ ผมเคยได้ยินประโยคนึงครับเพื่อนๆได้ยินประโยคประมาณว่าโลกหมุนไปตามความคิดเป็นประโยครู้สึกว่าจะเป็นหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านทรงตรัสไว้เองว่าโลกเนี่ยหมุนไปตามความคิดนะมันเปลี่ยนไปตามความคิดของเราพอคุณปรับ mindset ปรับพลังงานสมัยนะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องทุกข์รุมเร้าอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย คุณปรับมันสมัย ผลลัพธ์ออกมาแน่ๆหนึ่งอย่างคือความสบายใจมันเกิดพอความสบายใจมันเกิดคุณมีใจเป็นกลางค่อนข้างไปทางความสุขอ่ะพอมันหยิบจับทำอะไรมันก็เป็นไปตามดั่งใจคุณทุกประการเลยถึงไม่เป็นดั่งใจคุณก็มีความสุขและคุณก็มีชีวิตที่สบายกับมันได้จริงหรือเปล่า ตามด้วย Page of Wands Page of Wands คืออะไร เริ่มมีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดประกายเล็กๆให้ตัวคุณได้ไปต่อในชีวิตผมพูดคำอย่างนี้กว้างๆก็แล้วกันอ่ะถ้าพูดกว้างขอเจาะให้แคบ คำว่าได้อะไรเล็กๆมาเป็นจุดประกายเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆอย่างนะเช่น mindset ใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆสิ่งที่อยากทำใหม่ๆซึ่งมันเป็นสิ่งเล็กๆเนี่ยนะครับแต่คุณได้มองเห็นและพิจารณาแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถทำให้ชีวิตของคุณมันก้าวต่อไปข้างหน้าได้นี่ผมใช้ท่าปูไต่เลยเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าได้ อย่างไม่รู้จบเลยทีเดียวนะนี่เป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะใช่พลังงานของคุณไหมเอาละทีนี้เดี๋ยวขอรวบสามไว้ตรงนี้ก่อน นะฮะ ผมสงสัยใบเนี้ยเพื่อนๆใบเนี้ยว่าที่ผ่านมา มันพลังงานคุณเป็นยังไง อันนี้ผมอยากรู้นะ เอามาสัก2ข้อเพื่อเป็นการขยายว่าโตคุณน่ะเจออะไรมาก่อนหน้านี้ กว่าคุณจะมารู้วิธีฮีลใจตัวเองได้แบบนี้ เจออะไรมาก่อนหน้านี้ผมสงสัยโดยส่วนตัว ตรงก็ตรงไม่ตรงก็ไม่ตรงไม่ว่ากันนะครับเป็นพลังงานโดยรวมอยู่แล้วเนาะ มันขึ้นว่า judgment ฮะ การพิพากษาเหรอ ตัวคุณดูเหมือนว่าจะได้รับเหมือนรับวิบากหรือได้รับผลของการกระทำอะไรบางอย่างตามมาอันนี้เป็นความหมายกลางๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจร่วงกระตุ่มคำว่า judgment ในที่นี้และสิ่งที่ผมรู้สึกได้คือเหมือนคุณได้รับผลจากการกระทำอะไรบางอย่างคำว่าได้รับผลจากการกระทำเนี่ยมันเป็นความหมายกลางๆนะครับคือไม่ได้หมายความว่าต้องเลวร้ายเสมอไปมันเป็นทั้งดีและร้ายทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะ เป็นช่วงที่ตัวคุณดูเหมือนว่าจะต้องได้รับการทดสอบ ได้รับบททดสอบแล้วก็ฝ่าฟันมันมาได้ในที่สุดคุณเลยได้กลายเป็นควีนเหรียญไงเป็นราชินีเหรียญในทุกวันนี้แต่ก่อนหน้านี้คุณเจอบททดสอบเจอเหมือนกับได้รับผลจากการกระทำถ้าภาษาพระพุทธศาสนาคือผลกรรมนั่นเอง นะครับ แล้วก็โอ้8ดาบเหรอ ปัญหารุมเร้าในเชิงที่ คุณไม่สามารถหาทางออกหรือหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นได้เอาในด้านของการงานก่อนการงาน ไม่รู้ว่าจริงไหมนะเพื่อนๆลองคอมเมนต์คุยได้นะเราคุยกันแบบเพื่อนกันนะครับ ในด้านการงานอะปัญหาที่ผมเห็นเด่นๆเลยนะก็คือปัญหาในเรื่องของลักษณะงานที่ทำที่มันไม่ค่อยจะสอดคล้องกับตัวคุณเท่าไหร่มีบางคนตัดสินใจทำงานงานหนึ่งเพราะไม่ได้เต็มใจจะทำอันนี้ผมพูดถึงงานทุกแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานสีขาวสีเทาหรือสีมืดอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะทำแต่มันจำเป็นจะต้องทำนะครับ นะมีอะไรแบบนั้นมาด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วมันทำให้ตัวคุณไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงกับชีวิตคุณไม่ได้อยากจะอยู่จุดนี้เลยนะ ในด้านของการเงิน ปัญหาที่ผมเห็นนะไม่ได้เป็นทุกคนหรอก เรื่องการใช้จ่ายที่มันไม่พอได้ไม่คุ้มเสียคือรายจ่ายมากกว่ารายรับอะไรแบบนี้และตัวคุณมืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงและตัวคุณเองเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะหยิบยืมใคร ผมมองว่าคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี่ยคุณเป็นคนที่ยึดหลักคำสอนเนี่ยคืออัตหิตโนนาโหตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะจะไม่อยากพึ่งพาใครโดยไม่จำเป็น นะฮะ แต่คุณก็แก้ปัญหาแล้วมัน มืดแปดด้านอ่ะมันมืดแปดด้านมากๆอะไรแบบเนี้ยนะถ้าเป็นในด้านของความรักโอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลยมีการตัดจบความสัมพันธ์มีการบล็อกการไม่ติดต่ออะไรกันเกิดขึ้นคนมีคู่มีการงอนกันเกิดขึ้นมีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น พอมันเป็นแบบนี้อ่ะผมอยากรู้ ขอใบเดียวเลย หาทางออกยังไง คำตอบ make sense 8เหรียญก็ make sense ดีครับคำตอบ ก็ขยันให้มากขึ้นไง พยายามให้มากขึ้นไง พยายามในที่นี้มันพยายามหลายแบบมันเป็นคำที่กว้างมากพยายามเข้าใจในงานที่ทำ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้เรียนรู้สักหน่อย ให้โอกาสให้เวลาตัวเองสักหน่อย เดี๋ยวมันก็จะเป็นเองในด้านการเงินอดทนอีกหน่อยเดี๋ยวทางออกก็จะมาเองลองประหยัดดูสักหน่อยดีไหมอะไรแบบเนี้ยถ้าในด้านความรักหรือความสัมพันธ์คุณก็พยายามพัฒนาตัวเอง save ใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยหาทางเนี่ย8เหรียญเนี่ยสอดคล้องกับ1เหรียญเห็นไหมพยายามหาทางทำยังไงก็ได้ให้จิตใจตัวเองอ่ะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นที่มันทุกข์อยู่นี่สักที ทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้นะครับ โอเค อันนี้ตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ปิดนะหรือถ้าไม่ตรงจะฟังต่อก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ศรัทธาทีเนี้ยมาสู่คำถามสำคัญของเรากันว่าคุณกำลังจะดึงดูดอะไรมาในเร็วนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่ คุณอยากรู้ที่สุดนะครับเพราะว่าสอดคล้องจากพลังงานที่ผมรู้สึกได้จาก True Vision นะครับตัวคุณน่ะในตอนนี้มีจิตใจที่เบิกบานกว่าเมื่อหลายๆวันก่อนมากไม่รู้จริงไหมคุณมีจิตใจที่เบิกบานคุณหลับฝันดีบางคนหลับสนิทเลยนะ ทำอะไรก็มีความสุขเพราะทุกอย่างเป็นใจกับคุณไปซะหมดทุกอย่างอย่างกับคุณมีโชคอย่างนั้นแหละมาลองดูซิว่าอะไรที่จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณได้บ้าง แต่ที่นี่มันขึ้นคำว่า judgment ด้วยก็ต้องลองดูถ้ามันขึ้นดีผมบอกดีไม่ดีคือไม่ดีโอเค โอ้โห จริงๆด้วย โชคครับ คุณดึงดูดโชคจริงๆด้วยครับ9เหรียญฮะ ดึงดูดโชคลาภโชค ลาภ ดึงดูดเงินทอง สอดคล้องไปกับทำนายเมื่อสักครู่นี้ประมาณสัก 4-5 นาทีที่แล้ว นะฮะที่บอกว่าเงินทองจะขาดมือในช่วงที่ผ่านมาไม่ขาดแล้วนะมีเก็บจนล้นเลยแต่ที่นี่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองอะว่าจะบริหารยังไงโอเค อันนี้คืออันแรกที่คุณจะได้รับการเหมือนได้รับการดึงดูดมา จริงๆนะถ้า mindset มันดีอ่ะมันดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาได้เยอะจริงๆ ผู้ตอนแรกกับผู้อ่านก็ไม่เชื่อขอระบายหน่อยได้ไหมตอนแรกกับผู้อ่านน่ะก็ไม่เชื่อนะ สมัยก่อนเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนนะช่วงที่ผู้อ่านเจอมรสุมชีวิตอ่ะช่วงตอนนั้นประเทศไทยก็เผชิญโควิดใช่ไหม ผู้อ่านหางานทำไม่ได้มาหลายปีมาก3 ปีแถมยัง drop จากเรียนด้วยรอดอเกือบไม่ได้เรียนต่อ ชีวิตตอนนั้นคือโอ้โห แบบมรสุมมาก ชีวิตคือมืดมนนะแถมผมก็ทะเลาะกับแม่บ่อยด้วยตอนนั้นนะครับ แม่ผมเป็นคนที่ mindset ตรงข้ามกับผมเลยคือเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยเขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำ ยังไงก็ต้องได้อะไรแบบเนี้ยนะแล้วด้วยความที่ ณวินาทีนั้นอ่ะคือส่วนตัวผมเชื่อแบบนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อตามก็ได้ผมมองว่าณวินาทีนั้นอ่ะเหมือนเป็นช่วงที่เป็นข่าวเคราะห์นะครับ เหมือนกับต้องรับเคราะห์ก่อนเบญจเพสซะอีกใครมีความเชื่อเรื่องเบญจเพสเนี่ยจะเข้าใจดีตอนนั้นช่วง18 19 20อายุผมอะนะ รับ มรสุมหนักมากทำอะไรไม่ขึ้นเลยในตอนนั้นจนกระทั่งลองปรับเปลี่ยน mindset สมัยเปลี่ยน mindset ใหม่หมดเลยจากคิดอะไรลบๆจากคิดว่าแย่จังอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่เป็นขอบคุณฉันทำได้ ฉันโชคดีอะไรแบบเนี้ยพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เข้าสู่อายุ21ผมมีงานทำเลย จริงครับ คือมันเป็นเรื่องที่แบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะเรื่องกฎของกฎแรงดึงดูดและการเปลี่ยนไปตามความคิดเนี่ย นี่ผู้อ่านเจอมาตัวขออนุญาตแชร์นะขอโทษนะกอข้ามได้ถ้าเกิดใครฟังรู้สึกว่ารำคาญอ่ะกอได้ไม่มีปัญหาไม่ว่ากันนะครับ อะไรอีกโอ้10ไม้เท้า ความสุข ความสำเร็จ ที่คุณอยากได้ดั่งใจปรารถนาได้ทั้งหมดเลย โอ้ดีดีดีหากใครสงสัยนะว่าสิ่งที่คุณต้องการจะได้หรือเปล่าได้นะครับไม่รู้แหละว่าต้องการอะไรแต่ว่าได้แน่ๆแต่คำว่าที่นี้นี่ไอ้คำว่าได้ที่นี้หมายถึงต้องได้ในสิ่งที่ดีนะ อาจจะได้แบบอยากได้เงินสักก้อนนึงอยากได้แฟนใหม่สักคนอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้นะครับได้ดั่งใจปรารถนาเลยนะครับโอ้ Wheel of Fortune นะครับเป็นช่วงที่ มัน reset นะครับจากจุดต่ำหมุนไปสู่จุดที่สูงขึ้นจากจุดที่ทุกข์หมุนไปสู่จุดที่สุขในเดือนนี้นะครับชีวิตของคุณก็จะมีความสุขเตรียมพร้อมรับหน้าฝนในช่วงกรกฎานะมิถุนายนก็ยังร้อนอยู่แต่อาจจะไม่ร้อนเท่าช่วงเมษาพฤษภาเนาะไม่ใช่แค่อากาศนะจิตใจคุณด้วยนะครับ ให้ขอคำแนะนำให้คำแนะนำนิดนึงนะ จะขอหรือจะให้เอาสักคำหนึ่งให้โอเค1 2 3ถ้าจะให้คำแนะนำนิดนึงนะครับพยายามเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่ตัวเองนับถือไว้นะหรือไม่ถ้าเกิดไม่นับถืออะไรก็ทำใจโปร่งๆสบายๆเอาไว้นะครับตอนเนี้ยมันกำลังทำหน้าที่อยู่ขออย่างเดียวคือคุณอย่ามี mindset หรือมีพลังงานลบๆไปขัดมาเด็ดขาดไม่อย่างนั้นมันจะสะดุดโอเค The Magician แสดงว่าตัวคุณอีกไม่นานเนี่ยคุณก็จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม คุณจะได้รับการปลดปล่อยพรสวรรค์ถ้าพูดในภาษาเกมคือการปลดปล่อย ability ใครที่ทันยุคบาคุกันแสดงคุณไม่เด็กแล้ว ปลดปล่อยความสามารถของตัวเองคุณอาจจะค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่ตัวคุณไม่เคยคาดฝันว่าจะเกิดขึ้น คุณก็จะทำได้และคุณก็จะได้พบมัน นี่3เหรียญครับ สิ่งที่คุณวาดฝันสิ่งที่คุณร้องขออธิษฐานกำลังจะเป็นจริงในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะร้องขอเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากถูกหวยอยากได้แฟนใหม่ อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆสักหลังหรือไม่หลังใหญ่ก็ได้ขอได้บ้านดีๆสักหลังนึงอยากเรียนจบอะไรแบบเนี้ยได้อย่างที่ใจปรารถนาเลยนี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะครับ1โชคลาภ2ความสุขความสำเร็จ3โชคชะตาที่ดี4พรสวรรค์ที่ตื่นขึ้นและสุดท้าย สิ่งที่คุณคิดคุณฝันมันกำลังจะเป็นจริงนั่นเอง โอเค มาต่อสุดท้ายด้วย Angel Answer นะครับ ไปยาวไปก็ไม่ยาวหรอก10กว่านาที มาลองดูครับว่าพี่นางฟ้าเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหม นี่ take action ใส่ให้สุดแรงไปเลย นะครับนี่แหละจังหวะน้ำขึ้นของคุณแล้ว นะ Within the next few weeks สัปดาห์ต่อไปพลังงานนี้จะเป็นจริงอย่างแน่นอนเยี่ยมไปเลย นะครับ Big Happy Change นี่คือพลังงานหรือไพ่ที่น่าจะสอดคล้องกับคลิปนี้มากที่สุดแล้วนะครับให้เป็นเมนหลักเลย ความสุขครั้งใหญ่กำลังจะมาถึงนะครับความคิดเนี่ยแค่เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนได้จริงๆนะครับอ่ะจารย์ถ้ารู้สึกฟังแล้วมีความสุขและสบายใจกดน้อมรับพลังงานตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับนะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้คุณมีความสุขนะจ๊ะโอเคไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอต่อไปนะครับผมกดน้อมรับคำทำนายได้เลยนะเกิดคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าชอบอยากได้พลังงานแบบนี้น้อมรับได้เลยนะครับไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอต่อไปขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงแก่ทุกๆคนเพียงเพียงเพียงสวัสดีครับ